สี่ร้อยสี่สิบสี่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเครื่องวัดออกซิเจนราคา แปดร้อย กว่าบาทตัวนี้ กับนาฬิกา Garmin เก้าสี่ห้า ตัวนี้ จะมีความแตกต่างกันในการวัดค่าออกซิเจนในเลือดหรือไม่ ไปดูกันเลยครับ
คนที่เป็นโรคในครอบครัว ค่ะ แล้วมาดูกันต่อคุณน้องไว้ ความเสี่ยง ที่ทำให้เกิดกรณีนี้ ก็คือเด็กที่มีโรคประจำตัว
ตัวนี้ได้ เก้าสิบแปด เดี๋ยวมาดูที่นาฬิกากันว่าได้เท่าไหร่ ได้ เก้าสิบหก นี่คือการวัดครั้งแรกนะครับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบแปด หัวใจตัวนี้ได้ แปดสิบเจ็ด มาดูหัวใจอันนี้ แปดสิบ หัวใจ แปดสิบสี่ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสาม แปดสิบสอง แปดสิบสอง หัวใจ แปดสิบสี่ ตัวนี้ก็ แปดสิบสี่ แปดสิบหก แปดสิบเอ็ด แปดสิบห้า แปดสิบสอง ทีนี้กลับมาดูออกซิเจนอีกที ตัวนี้ เก้าสิบแปด นาฬิกา เก้าสิบหก กำลังวัดนะครับ Keep still ยังวัดอยู่นะฮะ นาฬิกา Garmin เก้าสี่ห้า ยังวัดอยู่ เก้าสิบหก ตัวนี้ เก้าสิบแปด ก็มีความแตกต่างกันอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบหก เก้าสิบแปด หัวใจที่กำลังเต้นตัวนี้ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด ละ นี้ แปดสิบสาม โอเค สำหรับเครื่องวัดออกซิเจนตัวนี้ ก็คือยี่ห้อ Contec นะครับ ยี่ห้อ Contec ซื้อใน Lazada Shopee ราคาประมาณ แปดร้อย กว่าบาท ตัวเซ็นเซอร์ที่เห็นก็จะมีจุดวัด ด้านบน กับ ด้านล่างนะ สองตัวเวลากดเราก็จะเห็นว่ามี แสงไฟ แต่ด้านล่างไม่มีนะครับ ด้านล่างไม่มีไฟ ทีนี้มาดู ตัวนาฬิกา Garmin เก้าสี่ห้า ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวเซ็นเซอร์ของ Garmin เก้าสี่ห้า ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็จะเห็นว่า มันมีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด สี่ จุด แต่มีตัวที่ปล่อยเลเซอร์ออกมา สอง จุด ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะ ในขณะที่ ตัวนี้ มีแค่ด้านบนกับ ด้านล่าง ไฟก็จะขึ้นแค่ด้านบนอันเดียว ด้านล่างไม่มี เก้าสิบสอง มันต่ำกว่าปกติ ถ้ากดอีกครั้งก็จะเป็นตัววัดหัวใจ เราลองเทียบกันดู เก้าสิบสอง เก้าสิบแปด ขึ้นมา เก้าสิบสาม ตอนนี้ก็ยังเป็น เก้าสิบแปด ลองวัดอีกครั้งนะ ตอนนี้ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด นาฬิกายังวัดอยู่นะ เก้าสิบสาม นี่เก้าสิบแปด นี่คือการวัด รอบที่สองนะครับ ต่อไปจะเป็นการวัดค่าออกซิเจนรอบที่สามนะ มาดูกันว่าในการวัดรอบที่สามนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค การวัด การวัดนะ แบบนี้ เครื่องวัดได้เก้าสิบแปด ค่าหัวใจแปดสิบห้า แปดสิบสี่ ตอนนี้ยังวัดอยู่นะ ตัวนี้เก้าสิบแปด มาดูกันว่าตัวนี้ได้เท่าไหร่เก้าสิบสอง วัดรอบสามได้ยังได้ ก็ยังต่างกันอยู่รอบสามยังต่างกัน เก้าสิบสาม เดี๋ยวเรากันมาดูกันว่าหัวใจจะได้เท่าไหร่ แปดสิบสาม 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 แปดสิบสอง แปดสิบสี่ หัวใจนี่ยังมีความ ใกล้เคียงมากกว่าตัวออกซิเจน แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบสาม แปดสิบหก แปดสิบสี่ ออกซิเจนตัวนี้ยังเก้าสิบแปด เราลองไปดูวัดอีกที เก้าสิบเก้า เก้าสิบสอง วัดได้เก้าสิบสี่ตัวนี้เก้าสิบแปด เก้าสิบสี่ เก้าสิบแปด โดยสรุปทั้งสามรอบนะครับรอบแรกเนี่ยค่าออกซิเจนระหว่างสองตัวนี้ มีความใกล้เคียงแต่พอวัดครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยปรากฏว่า มีความ แตกต่างกันมากกว่าเดิมนะครับในขณะที่ค่าของการเต้นของหัวใจเนี่ยมีความใกล้เคียงกันอยู่ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ